ลงพื้นที่ไปจังหวัดลพบุรีกันบ้างนะครับที่นั่นก็มีการรับฟังปัญหาความเดือดร้อนชาวตำบลท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีครับพร้อมหาแนวทางการแก้ไขในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ครับ ที่ห้องประชุมโรงเรียนท่าวุ้งวิทยาคารหมู่ที่สี่ตำบลท่าวุ้งอำเภอท่าวุ้งจังหวัดลพบุรีครับนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานการประชุมระหว่างส่วนราชการระดับจังหวัดกับส่วนราชการระดับท้องถิ่นทั้งนี้เพื่อรับฟังปัญหาความเดือดร้อนของชาวตำบลท่าวุ้งและพื้นที่ตำบลใกล้เคียงพร้อมทั้งหารือแนวทางการแก้ไขปัญหาโดยที่ประชุมได้รับทราบและติดตามผลการดำเนินงานจากการลงพื้นที่เมื่อครั้งที่ผ่านมาของอำเภอท่าวุ้งในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนรวมถึงรับทราบประเด็นปัญหาความเดือดร้อนณปัจจุบันซึ่งมีประเด็นต่างๆเพิ่มเติมประกอบไปด้วยด้านการคมนาคมเรื่องผิวถนนจราจรที่เป็นหลุมเป็นบ่อทำให้การสัญจรไปมามีความไม่สะดวกอาจก่อให้เกิดอันตรายต่อผู้ใช้รถใช้ถนนนอกจากนี้แล้วในเรื่องของการแก้ไขปัญหาการกำจัดผักตบชวาและความตื้นเขินของประตูระบายน้ำปากคลองบางคูหมู่ที่สี่ตำบลบางลี่ประกอบกับวัชพืชปกคลุมที่บานประตูน้ำนะครับประตูระบายน้ำหนาแน่นไม่สามารถกักเก็บน้ำได้เต็มศักยภาพทำให้เกิดการขาดแคลนน้ำเพื่อทำการเกษตรในช่วงของฤดูแล้งครับ
ทั้งนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีค่ะก็ได้รับฟังปัญหาดังกล่าวและมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปดำเนินการแก้ไขและติดตามผลเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนบำบัดทุกข์บำรุงสุขสร้างรอยยิ้มให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ต่อไปค่ะ